ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สุดยอดไปเลย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Royal Game ค่ะ
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
มังกรซ่อนกาย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
โชคหล่นทับ
ทำน้องตกใจหมดเลย
สวรรค์และโลกไฟและน้ำต่างแก่งแย่งช่วงชิงสวรรค์และโลกต่างวุ่นวาย รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งฉันกำหนดโลกใหม่รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
ข้าซื้อสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
กำหนดโลกใหม่อีกครั้ง รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่งกำหนดโลกใหม่อีกครั้ง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
รวบรวมพลังทุกสรรพสิ่ง
กับสมบัติเหล่า
กำหนดโลกใหม่อีกครั้งลิขิตสวรรค์
มังกรซ่อนกาย
เปลือกหอยไข่
เจ้าพวกโง่เขลาฉันกล้าฝ่าลิขิตสวรรค์
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ไว้ชีวิตด้วยเถอะ
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
ไว้ชีวิตด้วยเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย อ้าว
เงินทองไหลมา
นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปี
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้วยสมบัติทอง
แล้ว เปลือกหอยไข่
ได้ใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไว้ชีวิตด้วยเธอ มังกรซ่อนกาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ทำน้องตกใจหมดเลย
ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอมังกรซ่อนกาย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
โชคหล่นทับ มังกรซ่อนกาย
ขึ้นเลย ถ้าตีอีกก็จะระเบิดแล้วใครกล้ามาขวางข้า
ลูกแก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
เปลือกหอยไข่
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
มาเล่นด้วยกันสิ
สวัสดีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง อยากลองโดนการลง